สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่รายการเส้นทางนักขายช่วงนี้เป็นช่วงที่เติมเต็มความรู้ครับช่วง เซลล์คลิกครับมาคลิกวิชาการโดยเฉพาะในเรื่องของงานขายการเจรจาต่อรองนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งงานขายการเจรจาต่อรองช่วงนี้สนับสนุนวิชาการโดย Step Plus อบรมสัมมนาทุกครั้งที่ถึง Step Plus ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็ปพลัสเทรนนิ่ง ดอท คอม นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด อีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ใครอยากจะอบรมนะครับทีมงานขายการเจรจาต่อรองติดต่อไปได้ครับช่วงนี้รัฐบาลก็สนับสนุนนะครับสามารถที่จะนำค่าใช้จ่ายไปหักภาษีได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆเพราะว่าคุณสามารถที่จะนำค่าใช้จ่ายไปหักภาษีได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาดูกันครับนะเตรียมงานขายอย่างไรให้ทะลุเป้าแน่นอนที่สุดครับหลายคนเองนะครับอยากรู้ว่าจะทำไงให้นักขายเองขายได้ทะลุเป้าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเป้าหมายเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะฉะนั้นเองนักขายต้องมีทักษะเพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกันเพื่อที่จะทำให้ตนเองนั้นทะลุเป้าทุกปีครับไม่มีการว่าปีนี้ทะลุเป้าปีหน้าไม่ทะลุปีนี้ทะลุปีหน้าไม่ทะลุไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเองคุณต้องทะลุเป้าทุกปีครับเตรียมงานขายอย่างไรให้ทะลุเป้าครับอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งคือกลับมาวิเคราะห์ก่อนว่าสาเหตุที่ไม่ได้ทะลุเป้าเพราะอะไรครับสาเหตุที่ขายไม่ได้ทะลุเป้าความรู้ของทีมงานขายเป็นอย่างไรกลับมาดูว่าความรู้ของทีมงานขายนั้นเพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะบางคนเองครับเขาเรียกว่าเกิดความเขาเรียกว่าอีโก้อีโก้ก็คือเป็นไงเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากไม่คิดจะพัฒนาตนเองไม่คิดจะที่จะยกระดับตัวเองความรู้ของตนเองมีไม่มากพอและไม่ต้องการที่จะพัฒนาความรู้ของตนเองแน่นอนที่สุดครับถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องพูดถึงเป้าหมายครับไม่มีทางที่จะทะลุเป้าได้ต้องหมั่นมาพัฒนาความรู้ของทีมงานกลับมาวิเคราะห์กันนะครับ อันที่สองความเข้าใจในการขายนักขายของเราเราเข้าใจไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังขายอยู่ในขั้นตอนที่ไหนเราขั้นตอนใดกำลังทำอะไรนะครับกำลังในแต่ละขั้นตอนนั้นนักขายต้องมีกระบวนการอย่างไรในการที่จะปิดการขายให้ได้เพราะหนึ่งคุณต้องเข้าใจกระบวนการที่สำคัญนะครับเข้าใจในการขายอันที่สามครับต้องมีความกระตือรือร้น active ครับ คนที่เป็นนักขายได้คุณจะถึงเป้าคุณต้อง active ขับรถไปก็ต้องมีความสุขครับหลั่นล้าหลั่นล้านะครับมีความ active กระตือรือร้นตื่นเช้ามาต้องหาลูกค้าตื่นเช้ามาต้องหาลูกค้าท่องไว้เป็นเสมอๆนะครับว่าเวลาเข้าไปถึงตลาดตอนเช้าปุ๊บเข้าไปถึงที่สำนักงานตอนเช้าต้องรีบออกไปหาลูกค้าเพราะนักขายมีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไป take care ดูแลลูกค้าไม่ใช่อยู่สำนักงานครับเข้าไปคุยลูกค้าและประการที่สี่ครับตัวช่วยและสิ่งสนับสนุนมีเพียงพอไหมบางครั้งเองไม่มีตัวช่วยครับบริษัทเองไม่ให้การสนับสนุนไม่สนใจไม่ดูแลก็น่าน้อยใจครับเพราะฉะนั้นเองบางครั้งอาจจะทำให้คุณไม่สามารถทะลุเป้าขายได้เพราะตัวช่วยที่สำคัญไม่มีนะเพราะฉะนั้นเองกลับมาวิเคราะห์กันนะครับว่าปัญหา ของการแก้ไขที่ทำให้ทะลุเป้าหมายทำได้อย่างไรครับ อันที่หนึ่งคือสร้างกระบวนการการ coaching ทำให้เกิดความเขาเรียกว่าสนับสนุนการขายกันเกิดขึ้นในทีมงานระหว่างพี่กับน้องเพื่อนกับเพื่อนช่วยกันพี่ช่วยน้องนะครับน้องนะครับก็เป็นเพื่อนกันก็ช่วยซึ่งกันและกัน สามารถที่จะ coaching ซึ่งกันและกันใช้กระบวนการในการที่จะโค้ชเขาเราโค้ชเขาให้เขาเป็นไงครับเข้าใจกระบวนการในการขายได้อย่างดีขึ้น เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับอันที่สองครับสื่อสารให้ชัดตั้งแต่ต้นปี นั่นหมายถึงต้นปีเลยว่ามองว่าเราต้องการเป้าเท่าไหร่ เราต้องการขายเท่าไหร่ เป็นข้อตกลงระหว่างนักขายกับทีมงานครับ ถ้าสามารถที่จะทะลุเป้าได้นะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างไรนะครับ ก็คือการสื่อสารให้ชัดตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่สื่อสารให้ชัดตั้งแต่ต้นปีไป อันที่สามครับวางระบบงานเพื่อสนับสนุนครับทำให้งานมันมีเป็นไงกระบวนการที่เดินหน้าได้ ให้กระบวนการที่มันลื่นไหลไม่มีข้อสะดุดนะครับไม่มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเองการวางระบบงานให้สนับสนุนต่อเขาเรียกว่าเอื้ออำนวยให้นักขายนะครับสามารถขายได้อย่างเต็มที่ใช้เวลาเต็มที่นักขายหลายคนบอกว่าอา อาจารย์ขายไม่ได้หรอกไซที่ขายไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะไม่มีระบบอะไรที่จะเป็นตัวช่วย ก็ทำให้เกิดสุดวิสัยก็คือไม่สามารถที่จะขายได้ เพราะฉะนั้นเองในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย หรือเราเป็นผู้บริหาร เราก็ต้องเป็นไงครับ พยายามสร้างระบบงานให้เกิดตัวช่วยให้ได้ นั่นหมายถึงสนับสนุนให้นักขายสามารถที่จะขายได้ ช่วงนี้สนับสนุนวิชาการนะครับ โดย Step Plus อบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus ก็ step plus training dot com step plus training dot com เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด อีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับ ข้อคิดประจำวันเขาบอกว่าการเตรียมนะครับการเตรียมการไม่สำคัญเท่ากับการเตรียมทำคุณจะเตรียมอะไรก็แล้วแต่ คุณจะจัดการไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไม่ทำไม่มีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นเองคุณเตรียมการต้องทำด้วย เตรียมการต้องทำด้วย การเตรียมการไม่สำคัญเท่ากับการเตรียมทำครับ หมดเวลาของช่วงนะครับเซลล์คลิกนะครับแน่นอนที่สุดนะครับยังมีช่วงสำคัญสำคัญของเส้นทางนักขายอีกหลายช่วงนะครับ ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงต่อไปของเส้นทางนักขายสักครู่ครับ